บาดนี้ ในตอนนี้ บ่รับบวนแล้วแนวใดๆก็ได้ว่าเทศฉลองศรัทธา นะคณะญาติพี่น้องผู้มาล้อมรับฟัง นะ ละยังแต่ตอนท้ายท้ายวิญญาณสั่งอำนวยพรอื่นเอาขวัญลูกหลานเจ้าภาพงานวันนี้นะละมีสถานะแน่นบอกคอนเขียนไหววันเป็นนาอัศจรรย์จังว่าพี่ดอกและน้องได้มาพร้อมว่าพระมวล นะละแม่บุญมีเจริญเอ๋ยจังแม่นดีเลิศล้วนคันเป็นส่วนทางกุศลเนาะแม่น้อมนะ ให้เกิดผลมหาศาลพ่อคุณดอกคุณคำนำเอาดวงวิญญาณ เจ้า คุณพ่ออ่อนเจริญไปสวรรค์ดอกสั้นสี อยู่สุขาวดีมีแต่ของดอกทิพย์ล้วนเป็นม้วนเข่าเครื่องกิน รักษาศีลกินทานเพื่อทรงหนุน วิญญาณเจ้า ให้นำเอาวิญญาณทานพ่ออ่อนเจริญผู้ตายไป อย่าได้มาเป็นห่วงพ่ออ่อนเอ๋ย พ่อ เอ้ยพ่อปัญหายังทั้งปวงลูกหลานโน สิคอยแก่อีพ่อเจ้าอย่าห่วงใย ไปสาเด้อ พ่ออ่อนเอ้ยต่อจากนี้ สิมีแต่ความหลังความดียังอยู่ในใจ สิบ่ลืม สิบ่ลืม ลง ได้ พอตายไป ก็คงไกลแต่เพียงร่างคำสั่งสอนลูกจำจือถือว่าผมเทพฟ้าเอาพ่อเจ้าเต้าคืน บ่อนพ่ออ่อนเคย ยืน คำพ่ออ่อนเคย เว้า มองพ่อเจ้า ได้เคย นอน พ่ออ่อนเอ้ยสิคงเหลือแต่ภาพไทยโนโพ โน ให้วิญญาณพอสบายถึงสวรรค์สันฟ้า วิมานกว้าง อย่าห่วงหลัง โอ้ ว่าไป ไม่ กลับหลับไม่ ตื่นฟื้นไม่มี หนีไม่ พ้น เราทุกคนจะต้องตายกลายเป็นผี จะร่ำรวยยากจนหรือมั่งมีดับชีวิตหมดมวย มรณะ พออ่อนไป ละเด้อ เด้อลูกหลาน ให้เพียรฮักแม่ เฮาเด้อ ลูกคำเอ๋ย มีแนวใด ให้ไขจา เจ้าอย่าเพ้อ ลง ว่า พอเจ้าตายโนไปแล้ว พี่ฮักน้อง น้องฮักพี่ สร้างคุณงาม พา กันทำความดี ให้ทำบุญ หยาดน้ำอุทิศให้พ่อผู้ตาย พ่อไป เด้อ ว่าละเด้อ บุญ พลา ทานสร้าง ขอให้ดวงวิญญาณ พ่ออ่อนเจ้า ให้สุขยิ่ง ขึ้นสวรรค์ทองไปโยงโยง ไปโยงโยง พุ้น ละเด้อท่านเอ๋ย อย่ามี เศร้า นะ ว่าก้าวมองสายห้อง โอ้ย
อย่าเฝ้าลูกมาผูกเด้อแม่เด้อบันหอดบอนผูกแล้วสิบอกส่งดวงวิญญาณพอเฮาแล้วบัดนี้ก็สิเอิ้นเอาขวัญเจ้าภาพเด้อ สีสีสีมือนี่แม่นมือสันวันดีวันทิฏฐิอเมนมุตตสุก สิทธิโยกพร้อมพามลักขณาข่อยโปตากะจึงได้มาสู่ ข่อยผู้โยกะจึงได้มาหาตามภาษีภาษาข่อยนี่เป็นละผู้เฒ่าผู้สร้างเบาเหล่าคุณขวัญหีพลันมายาสาซื่นเอาขวัญ แม่บุญมี คุณเจวาลินคุณไพฑูรย์คุณมาดมัน คุณอาลีวันคุณสุนทรคุณอัมพรคุณทองพูนพร้อมด้วยญาติพี่น้องโยมผู้มาฟังเทศในมือ นี้ เอื้อนเอาขวัญเจ้านั้นตัวเจ้าให้เต้ามาว่ามาเยื ขวัญเอ๋ยขวัญเจ้าไปตกน้ำก็ให้พากันออกขวัญเจ้าไปตกหมอกก็ให้พากันพ้น ขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่สนน้ำห้วยแก้มปัวขวัญเจ้าอย่าได้ไปอยู่หูแก้มกบแก้มเขียดขวัญเจ้าอย่าได้ไปเขียดในแก่พี่พามพาได้งามแม่ท่านแก่พามเฒ่า เข้าดงได้เดินทางไกลลำบากไปส่งสากพี่พามข้าน้ำหักเต็งบาลมขบขวากังไพ คอยอดไปถึงป่าสาเพศพี่พามกลางไพหิมมาเวทไก่เราเขตแดนดงกลางดงดอนลับลังทำฝั่งน้ำเพียงคอกะยอลุงพามไปหอดฟังก้นขี่ทางเสสวนกะให้พากันว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ขวัญเอ๋ย แล้วจังว่าขวัญแม่บุญมี โยมเจวลิน โยมไพฑูรย์ โยมมาดมัน โยมอาลีวัน โยมสุนทร โยมอำพร โยมทองพูน พร้อมด้วยญาติพี่น้อง คุณตาคุณยาย มาฟังเทศน์ในมื้อนี้ แล้วจังว่า คันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนสี่ มันสิตีเจ้าแล้ว คันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้า มันสิฆ่าเจ้าแล้ว คันขวัญเจ้าบ่มาแดดเดือนห้า เมษาต้นปีใหม่ แสงพระอาทิตย์แฮงไหม้ แมงไม้แฮงตอม ฝูงนกน้อยเกกางสร้างกา เขากะพากันมางามล้อม อ้อมอ้อมอุละอกอุตัวเวฮ้องหำ เขากะพากันฮ้องหำให้เสียงก้องว่าตัวเว ตัวเว ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย เอิ้นเอาขวัญเอาเด้อ ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย มากินข้าวกับปิ้งปลาบึกโตทอคอมา มากินปิ้งปลาปากละโตทอหัวเฮือ มากินปิ้งปลาเสือละโตทอแผ่นแป้น ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย ลุกมาผูกแขนเด้อบัดนี้เด้อ ว่ามาสาเยอะขวัญแม่บุญมี โยมเจวลิน โยมไพฑูรย์ โยมมาดมัน โยมอาลีวัน โยมสุนทร โยมอำพร โยมทองพูน พร้อมด้วยญาติพี่น้องข่อยนี่แล้ว ให้เจ้ามากินปิ้งปลาหมึกตัวทอคอมา ให้เจ้ามากินปิ้งปลาปากละตัวทอหัวเฮือ ให้เจ้ามากินปิ้งปลาเสือละตัวทอแผ่นแป้น ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย น้ำเพียงเอือกก็ให้เจ้าค่อยยัง บัดว่าน้ำเพียงฝั่งก็ให้เจ้าค่อยลอย น้ำท่วมภูท่วมผาให้เจ้าขี่เฮือไม้งิ้ว บัดว่าลมพัดมาเหี่ยวเหี่ยว ขวัญเจ้าให้ค่อยพาย ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย ฮอดกลางไฮ่อย่าได้ส้นป่าคา ฮอดกลางนาอย่าได้ส้นป่าเขา ฮอดเหง้าไม้อย่าได้ทอดหลังนอน มา มาทอนเจ้าอย่าได้ส้นทาน พาดออกก็ได้เด้อโยมเด้อ เจ้าอย่าได้ย้านเปรตผีพราหมณ์ว่ามาอยู่ ขวัญเอ๋ย ขวัญแข้งก็ให้มาอยู่แข้งนะลิลุดลีลา ขวัญขาก็ให้เจ้ามาอยู่ขานะลิลุดลีลา ให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางคืนนำนำ ให้เจ้ามาทางขวัญเที่ยวกลางค่ำเนียเนีย ให้เจ้ามาอยู่เฮือนเสาแก่น ให้เจ้ามาอยู่แถวหลังเพ็ง ให้เจ้ามาอยู่เตียงงูแก้ว มีทั้งสาดผืนกว้างปูนอน หมอนมูลหัวไหล่ซ่อนเสื้อ ปักพื้นเหนือหัวแดง ไม้ลำแปงปักนิ้วประดับแก้วอยู่ดี มีสีใสบ่เศร้าอยู่ทั้งเจ้าเนานอน ฝนสิตกเจ้าก็จะได้รุ่งไปหน้า ฟ้าสิฮ้องเจ้าก็ได้รุ่งไปไกล ขวัญก่อนเช้าเจ้าต้องไปขี้ไฟ ลุกแต่ป่ามาเฮือน ลุกแต่สวนมาบ้าน ขวัญเจ้าขี้คร้านให้นอนอยู่มีแฮง เขียงแข้งปงเป็นหาก ประดับแก้วอยู่ดี กะหอกปงเป็นเขา ขวัญเจ้าอย่าได้หนี ว่ามาเยอะ ขวัญเอ๋ย หมากเนาหวานดังน้ำตาลอ้อย ขวัญเจ้าอย่าได้หนี หมากส้มหวานดังน้ำตาลเทพ ขวัญเจ้าอย่าได้หนี บาดว่าขวัญแม่บุญมี โยมเจวลิน โยมไพฑูรย์ นายมาดมัน นางอาลีวัน นายสุนทร โยมอำพร นายทองผู้ ข่อยนี่แล้ว บาดว่าขวัญเกศเกล้าให้เจ้าใส่กระโจมคำ กระโจมคำว่ามาอยู่ ขวัญเอ๋ ว่าดังนั้นแล้วให้เจ้าบาย เอาฝ้ายแก้วมงคลปุนความดีดวด ผูกแขนลาดแขนหลาน ว่ามาเยอะขวัญเอ๋ย คันฝ้ายเฮาเหลืออยากผูกให้กันก็ผูกโลดเด้อยายเด้อ ผูกเบื้องซ้ายไก่ขวัญเจ้ามา ผูกเบื้องขวาไก่ขวัญเจ้าอยู่ ตั้งแต่นี้เมือหน้าให้เจ้ามีอายุยืนยาวอย่าได้สั้น มั่นให้เจ้ามั่นปานงามเขากวาง มั่นให้เจ้ามั่นปานคางหมูเถื่อน มั่นให้เจ้ามั่นปานเครื่องสร้างโฮง มั่นให้เจ้ามั่นปานโป่งสร้างหล่อ มั่นให้เจ้ามั่นปานก้อนหินแดง ให้เจ้าแข็งปานแผ่นหินด้าน ใหญ่เพียงคออย่าได้หัก ใหญ่เพียงหลักอย่าได้สน อย่าได้หม่นเหมือนตอง อย่าได้หมองเหมือนเฒ่า อย่าได้เฒ่าเสียสี ให้ญาติโยมเจ้ามีอายุยืนยาว ฮอดฮ้อยแก่หลานน้อย ทุกตนทุกคนทวันเทิน